แม่คะ
พลอยกลับมาแล้วเหรอลูก
เออ แม่คะ สองคนนั้นไม่อยู่บ้านใช่ไหมอะ
อ๋อพี่สะใภ้เราเก็บของอยู่ข้างบน ลูกมาถึงยังไม่ได้ทานข้าวใช่ไหมเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้
แม่ไม่ต้องหนูกินมาแล้ว แต่หนูขอเงินแม่หนึ่งหมื่นได้ไหมอะ
หนึ่งหมื่น ลูกจะไปซื้ออะไรอ่ะ
แม่อะหนูขอเงินแม่ก็ต้องให้หนูสิจะถามอะไรเยอะแยะ
ได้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 เดี๋ยวแม่ให้พี่สะใภ้เขาไปกดให้ หนูรอแป๊บหนึ่งนะ มุก มุกลงมาหาแม่แป๊บหนึ่ง
มีอะไรเหรอคะแม่
พลอยมาน่ะ
มาเยี่ยมแม่เหรอ กินข้าวยังอะ
มุกเดี๋ยวมุกไปกดเงินสดให้แม่หมื่นหนึ่งนะแม่จะเอาให้พลอยอ่ะ อ๋อนี่ นี่จ้ะ
เดี๋ยวหนูรีบมานะคะ
จ้ะลูก
แม่คะ ทำไมแม่ถึงให้พี่มุกรู้รหัสบัตรอะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ พี่มุกเขาเป็นคนดีเงินในบัตรน่ะเขาไม่แตะหรอกแม่รู้ดี
งั้นแม่บอกหนูหน่อยว่าเงินในบัตรมีเท่าไหร่
สามแสน
แม่คะ หนูก็เป็นลูกสาวแท้ๆของแม่อะแม่ให้หนูเก็บบัตรแทนไม่ดีกว่าหรอ
จะดีเหรอ ได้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 ให้ลูกเก็บก็ได้
แม่ดีกับหนูที่สุดเลยอ่ะอย่าลืมบอกรหัสด้วยนะ
ได้จ้ะ
อืมน่ารัก
จ้าลูก
มีเรื่องอะไรกันเหรอหัวเราะกันใหญ่เลย
ไม่บอกพี่หรอก
เอ้า
แล้วนี่กลับมาพร้อมกันได้ไงอะ
อ๋อพอดีว่าพี่เจอกันหน้าบ้านอ่ะก็เลยเข้ามาพร้อมกัน
หรอ พี่มุกขอเงินหน่อย
อ่ะ นี่จ้ะ
ขอบัตรด้วย
แต่บัตรนี้เป็นของแม่นะพลอยจะเอาไปได้ไง
บอกให้เอามาก็เอามาเถอะจะพูดเลยนักหนา
นี่แกทำอะไรอ่ะพลอย เงินก็ให้แกไปแล้วนะ แกจะเอาบัตรไปทำอะไรอีก
หนูคุยกับแม่ละแม่จะให้หนูเก็บบัตรแทนใช่ไหมคะแม่
แม่รับปากเหรอครับว่าจะให้น้องเป็นคนเก็บบัตรอะ
ก็ ให้ใครเก็บมันก็เหมือนกันไม่ใช่หรอ พลอยก็เป็นน้องสาวแท้ๆของลูกอ่ะเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ
แม่คะ แม่ลืมไปแล้วเหรอ ว่าเราได้เงินบัตรนี้มาได้ไงอะ มุกกับพี่เจใช้จ่ายกันอย่างประหยัด ส่งเงินค่าประกันให้แม่ทุกปี เพื่อที่แม่จะได้เงินก้อนนี้มา แต่แม่จะเอาเงินก้อนนี้ให้น้องเนี่ยนะคะ
เป็นลูกดูแลพ่อแม่มันก็ถูกแล้วปะแล้วนี่จ่ายเงินให้แม่แค่เนี้ยทำมาเป็นทวงบุญคุณ อกตัญญู แล้วอีกอย่างแม่แก่ขนาดเนี้ยจะเอาเงินพวกนี้ไปทำอะไรอีก
แกเงียบไปเลยนะพลอย เงินทุกบาททุกสตางค์ พี่ก็เป็นคนออกทั้งหมด ตอนแม่ป่วย มุกเขาก็เป็นคนดูแลให้ทั้งหมด แกเป็นลูกสาวแท้ๆนะพลอย ยังไม่เคยมาสนใจใยดีอะไรกับแม่เลย แล้วตอนนี้แกมีสิทธิ์อะไร มาชี้นิ้วสั่งนู่นสั่งนี่นะฮะ
แม่ ดูพี่เจสิพี่เจว่าหนูอะ
เจ นี่ก็น้องสาวของลูก ถ้าน้องต้องใช้เงินน่ะพี่ชายช่วยน้องมันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรอ
แม่ครับ ผมรู้นะครับว่าแม่รักและเอ็นดูน้องอ่ะ แต่แม่เคยเห็นใจพวกผมกันบ้างไหมอ่ะ ผมก็เป็นลูกแม่เหมือนกันนะ ทุกวันเนี้ย แค่ผมจะออกไปกินข้าวข้างนอกอ่ะผมยังไม่กล้าเลยนะครับ แค่จะซื้อของ ผมก็ต้องรอของมาลดราคา ที่พวกผมทำแบบเนี้ย ก็เพราะว่าอยากเก็บเงินทั้งหมดไว้ใช้ในยามจำเป็นนะครับแม่ มุกเขาก็เป็นคนในครอบครัวเหมือนกันนะครับ ห่างกับพลอยแค่ปีเดียว แต่พลอยมีของแบรนด์เนมใช้ ตัดกันกับมุก แม้กระทั่งเสื้อผ้าใหม่ๆยังไม่มีจะใส่ ถ้าน้องตกที่นั่งลำบาก แม่เอาเงินให้ ผมจะไม่ว่าอะไรสักคำเลยนะแม่ แม่กลับเอาเงินทั้งหมด ที่พวกผมหามาอย่างยากลำบากเอาไปให้น้องช้อปปิ้งเหรอ แบบนี้ไม่ยุติธรรมนะครับ
พี่เจ เงินนี่มันก็เป็นของแม่แม่จะให้ใครมันก็เรื่องของแม่ไหมแล้วพี่มาพูดแบบเนี้ย มันจะมีประโยชน์อะไร
พี่รู้นะ ว่าที่พลอยพูดจาหวานๆอ้อนแม่เก่ง แต่พลอยคิดว่าพลอยจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปได้นานแค่ไหนอย่างนั้นเหรอ แม่เลี้ยงดูพลอยไปตลอดชีวิตไม่ได้หรอกไง โตจนหมาเลียตูดจะไม่ถึงอยู่แล้ว หัดพึ่งตัวเองซะบ้าง แม่ครับ ลูกที่อกตัญญูกับแม่ ไม่เคยแม้กระทั่งจะมาเลี้ยงดูแม่แต่กลับมาขูดรีดเงินไถ่จากแม่แบบนี้เหรอครับที่เรียกว่าลูกรักของแม่ ที่น้องเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าแม่ตามใจน้องจนเกินไป แม่อาจจะคิดว่ามันเป็นความรักนะครับ แต่สำหรับผมแม่กำลังทำร้ายน้องทางอ้อมอยู่ สุดท้ายแล้ว คนที่จะเสียใจ ก็คือตัวแม่เองนะครับ